สวัสดีครับทุกคนผมทีเองนะครับในคลิปวันนี้นะครับก็เป็นเดือนที่ 4 แล้วกับภารกิจก่อนอายุ 60 ปีต้องมี passive income เดือนละ 100,000 บาทให้ได้เลยนั่นเอง ก็สำหรับใครนะครับที่งงว่าตอนที่ 1 2 3อ่ะมันหายไปไหนใช่ไหมคือพอดีช่องผมอะครับมันโดนปิดไป ซึ่งผมก็ไม่ได้เซฟคลิปเก็บไว้ด้วย ซึ่งเป็นอะไรที่แบบน่าเสียดายมากๆเลย เพราะว่าในแต่ละคลิปอะครับมีคนดูค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็มีสาระสำคัญนะครับที่ผมอะอัปเดตไว้แบบแต่ละเดือนด้วยว่าเดือนนี้เกิดอะไรขึ้น เดือนนี้เป็นยังไงบ้างประมาณนี้นั่นเอง ซึ่งไม่เป็นไร <laughs> เดี๋ยวเรามาเริ่มใหม่ครั้งที่ 4 กันดีกว่า ก็กับภารกิจนี้นะครับผมอ่ะจะมา DCA ในหุ้นกัน ซึ่งไอ้หุ้นตัวนี้ครับเป็นหุ้นต่างประเทศเนอะก็คือหุ้น O นั่นเอง ถ้าเกิดใครที่ยังไม่รู้จักหุ้น O นะครับหุ้น O ตัวนี้มันเป็น REIT ที่เป็นอสังหาริมทรัพย์ครับที่ เน้นการปล่อยเช่า แล้วก็เอาค่าเช่าครับมาจ่ายเป็นผล โดยใช้กลยุทธ์แบบ net triple lease ก็คือให้ผลักภาระครับค่าใช้จ่ายไปทางผู้เช่าแทนทำให้เวลาเก็บปันผลมาพวกนี้มันจะทำให้ ได้ค่าใช้จ่ายลดลงด้วย แล้วเราจะได้ปันผลมากขึ้นด้วยนั่นเองครับ ซึ่ง ในคลิปแรกอะผมได้บอกไปเยอะมากเลยนะว่าทำไมผมถึงเลือกหุ้น O ซึ่งถ้าเกิดหลักๆอะครับที่เลือกหุ้น O ไปอะก็เพราะว่าผมมองว่าไอ้หุ้น O ตัวนี้มันมีศักยภาพพอที่จะสามารถ DCA ได้ในระยะยาว แล้วก็ด้วยจากธุรกิจงบการเงิน แล้วก็ลักษณะการทำธุรกิจอะครับผมมองว่าหุ้น O ตัวเนี้ย มันสามารถเลี้ยงดูเราไปได้นะแบบ10 ปี 20 ปี 30 ปีเลยอะไรประมาณนี้นั่นเองทำให้ผมอะลง DCA ในหุ้น O นั่นเองครับ ซึ่งเดี๋ยวในแต่ละเดือนอะผมก็จะมาโชว์ result ด้วยว่าเป็นยังไงบ้าง โดยในการลง DCA ของผมนะครับผมอะก็ไม่ได้ลงเงินเยอะเลยนะต้องบอกไว้ก่อนผมอะลงเดือนละ 1,000 บาท เพราะว่า ผมมีการกักเงินไว้ใช้ทำอย่างอื่นด้วยว่าง่ายๆเพราะว่าผมมีอีกหลายโปรเจกต์แล้วก็ต้องเก็บเงินไว้ทำนู่นนี่นั่นด้วยครับผมก็รู้สึกสบายใจที่จะลงทุนเท่านี้ก็แล้วกันนะทุกคน ก็อันนี้เป็นนะครับเป็นเดือนที่ 4 แล้ว ผมอ่ะก็ได้เงินทั้งหมดนะครับเป็น 0.44 เหรียญหรือคิดเป็นเงินไทยครับประมาณ 12.3 บาทนั่นเอง โดยเงินที่ลงไปทั้งหมดนะครับก็คือ 4,000 บาทแล้ว แล้วก็รวมกับปันผลครั้งก่อนด้วย ซึ่งจากปันผลครั้งก่อนนะครับผมได้ปันผลมาประมาณ 8 บาท แล้วครั้งนี้ครับมันโตขึ้นกลายเป็น 12.3 แล้วบาท ดังนั้นอ่ะเดี๋ยวมาดูกันต่อไปนะครับว่าการเติบโตของเงินปันผลอ่ะมันจะเป็นยังไงบ้าง อันนี้นะครับผมก็เป็นประวัติการซื้อจริงๆ แล้วก็มีการเก็บปันผลมาให้ทุกคนดูจริงๆเลย ซึ่งจะเห็นได้ว่าหุ้นต่างประเทศนะครับของดามอ่ะเขามีการยื่นเอกสาร WFBN ให้ทำให้เวลามันเสียภาษีเงินปันผลนะมันจะเสียแค่ 15% จาก 30% แล้วก็ช่วงนี้ผมได้เห็นข่าวว่าถ้าเกิดใครนำเงินเข้าจากต่างประเทศอ่ะจะไม่ต้องเสียภาษีอยู่นะ แต่ว่า เราก็ไม่ได้เสียอะไร เพราะว่าเราเน้นการลงทุนระยะยาวนะเดี๋ยวสักอายุ 60 ปี หรือว่า 20 30 ปีข้างหน้า เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีก็แล้วกันว่าจะทำยังไง ช่วงนี้ก็ DCA กันไปก่อน อันนี้นะครับก็เป็นมูลค่าพอร์ตล่าสุด ผมลงประมาณ 4 เดือนนะก็คือ 4,000 บาท ไอ้ตัวเนี้ยทุกคนอย่าไปสนใจมันมากนะ คือผมได้ 50 บาทจากการเชิญเพื่อนมา แล้วมันก็แปลงมาให้เป็นหุ้น Apple แล้วก็อย่างที่ 2 ก็คือทุกคนน่ะจะเห็นได้ว่าราคามาลงไป 40 ใช่ไหมเอ้ย4,000 ใช่ไหมแต่ว่ามูลค่ามันไม่ได้ 4,000 อ่ะ มันก็มาจากหลาย ๆ สาเหตุด้วย ก็อย่างเช่น ค่าเงินบาทที่มีมูลค่าลดลงอะไรประมาณนี้ทำให้ส่วนต่างราคามันขึ้นก็จริง ได้ปันผลก็จริง แต่ว่ามันจะขาดทุนค่าเงินบาทนั่นเองครับ อันนี้ต้องเป็นสิ่งที่ทุกคนอ่ะใครจะเล่นหุ้นต่างประเทศอ่ะต้องระวังไว้ด้วย เพราะว่าอันนี้มันค่อนข้างจะ significant เลยทีเดียว แล้วก็อันนี้นะครับ ผมได้ปันผลมานะครับวันที่ 15 กรกฎาคมนี่แหละ ถ้าเกิดใครที่อยากรู้นะ เวลากดเข้าหุ้นโอไปอ่ะมันจะมีประวัติการจ่ายปันผลอยู่ ซึ่งก็ถ้าเกิดเขียวๆเนี่ยคือจ่ายแล้ว แล้วครั้งหน้าครับ จะเป็นรอบวันที่ 15 สิงหา 68 นั่นเอง ก็จะจ่ายปันผลมาเท่านี้ ซึ่งถ้าเกิดใครสังเกตดีๆจะเห็นได้ว่าเงินปันผลนะครับ มันโตขึ้นเรื่อยๆด้วยนะ คือผมอ่ะมีเป้าหมายวางไว้เรียบร้อยแล้วแหละ เดี๋ยวผมจะเปิดไฟล์ Excel ให้ทุกคนดู ซึ่งก่อนจะจากกันนะครับทุกคนผมอ่ะจะต้องย้ำทุกคลิปเลย เพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวจะมีคนมาเม้นถามผมอีก เพราะว่าเวลาผมลงคลิปอันนี้ไปเสร็จแล้วต้องมีคนถามผมเสมอเลย ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าก็คือ 1 ไม่มีหุ้นไทยที่ดีกว่านี้หรอ แน่นอนนะครับว่ามันมี แต่ว่าหุ้นไทยอะครับมันมีขั้นต่ำนะก็คือซื้อขั้นต่ำ100 หุ้น ซึ่งเราจะซื้อกระดาน odd lot ก็ได้แหละ เพียงแต่ว่ามันอาจจะได้ราคาที่แบบค่อนข้างจะเพี้ยนนะ แล้วก็หุ้นไทยอะถ้าเกิดเรา DCA ไปแล้วช่วงนี้มันถูกก็จริง เพราะว่าเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดี มีการชะลอตัวอะไรประมาณนี้ใช่ไหมซึ่งผมอะก็อาจจะ DCA ได้แป๊บหนึ่ง แต่ว่าถ้าเกิดระยะยาวไปอะราคามันก็จะขึ้นถูกไหมทำให้ผมอาจจะ DCA ได้ลำบากขึ้นก็ได้ รวมถึงหุ้นต่างประเทศนะครับมันสามารถซื้อเป็นเศษหุ้นได้ หรือผมสามารถกำหนดได้เลยว่าไอ้1,000 บาทที่ผมลงไปอ่ะมันจะมาแปลงเป็นหุ้นอ่ะได้กี่หุ้น หรือเป็นเศษหุ้นเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์ของหุ้นปกติประมาณนี้ก็ได้ แล้วข้อที่ 2 ก็คือเสียภาษีปันผลนะ15%ซึ่งถ้าเกิดเป็นหุ้นไทยมันจะเสีย 10%ถูกปะอันเนี้ยคือผมยอมลงทุนเลยนะ ที่จะลงหุ้นต่างประเทศอ่ะ เพราะว่าผมมองว่าระยะยาวยังไงหุ้นต่างประเทศนะครับ ก็เป็นอีกทางเลือกที่ดีที่น่าจะเหมาะกับการ DCA ได้ผมก็เลยเลือกหุ้นปันผลต่างประเทศ ที่ยอมเสียภาษีปันผล 15%เลยนะ จาก 10%รัฐบาลควรจะรู้ไว้ด้วย แล้วก็ข้อที่ 3 ก็คือการเติบโตเทียบกับ ETF รวมกับค่าธรรมเนียมด้วย ไอ ETF ตัวเนี้ยถ้าเกิดเรารู้จักกันใช่ไหมมันจะมี ETF หลายๆตัวที่ให้ปันผลดีอย่างเช่น JPI JPEQ อะไรประมาณนี้มันปันผลดีมากประมาณ 8% 9% 10% เนี้ยก็มี เพราะว่ามันใช้กลยุทธ์ cover call ก็คือ ขาย call ไปอะครับ short call ไปมันได้ตังค์มาแล้วก็มาจ่ายปันผล แต่ทีนี้ปัญหาของกลยุทธ์เนี้ยก็คือมันอาจจะทำให้ราคาครับมันไม่ได้ค่อยได้โตไปไหน ซึ่งถ้าเกิดมาเทียบเป็นมูลค่าของหุ้นหรือว่า REIT อะไรพวกนี้ ผมมองว่า ปันผลนะเฉลี่ยมันประมาณ 6% นะแต่ทีเนี้ยถ้าเกิดว่ามันรวมกับการเติบโตมันด้วยอ่ะมันก็เติบโต 3% 4% อย่างเงี้ยพอเอามารวมกันอ่ะ มันก็จะได้ผลตอบแทนโดยรวมอะครับสูงขึ้นว่าง่ายๆถ้าเกิดเทียบกับ ETF ธรรมดา ซึ่ง ETF ธรรมดาใช่ไหมมันก็จะเป็นผลเยอะก็จริง แต่ว่ามันอาจจะขาดทุนเรื่องของ capital gain ก็ได้ รวมถึงถ้าเกิดว่ามันขาดทุน capital gain เนี่ยก็อย่าลืมเลยนะครับว่ามันเสียภาษีเงินปันผลด้วย 15% 4. การนำเงินกลับเข้ามาไทย ตอนนี้มันยังไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่าถ้าเกิดว่าในตอน 60 ปีหรือว่าต้องใช้เงินจริงๆนะครับ เดี๋ยวค่อยเอาวางแผนกันใหม่ หรือว่าจะหาวิธีที่แบบช่วยลดภาษีได้ เดี๋ยวยังไงผมก็จะมา สอนกันแล้วกันนะครับ แล้วก็ข้อที่ 5 ก็คือการจับเงินจริงๆ อันเนี้ยมันค่อนข้างจะมีความสำคัญเลยนะ คือเวลาที่เงินมันเข้ากระเป๋าอ่ะ มันรู้สึกอุ่นใจกว่านึกออกปะก่อนที่เราจะไปทำนู่นนี่นั่นอะไรอ่ะ แต่ผมนี่ก็แบบพยายามฝืนตัวเองนะ เพราะว่าอะไร เพราะสุดท้ายแล้วอ่ะ ถ้าเกิดว่าเราได้ปันผลเท่าไหร่ ผมจะเอาเงินปันผลที่ได้ครับ ไป reinvest ต่อนั่นเองครับ เพื่อให้พลังของดอกเบี้ยทบต้นอ่ะ มันทำงาน ดังนั้นแล้วอ่ะ ก็สู้ไม่ต้องเอาเข้าบัญชีธนาคารไทยก็ได้ เพราะยังไงผมก็จะไป reinvest อยู่แล้ว ผมก็เลยไม่ค่อยซีเรียสเรื่องนี้ แต่ว่าในอนาคตนะครับ ผมต้องบอกไว้เลยนะว่าผมอาจจะไม่ได้ DCA ตัวนี้ตัวเดียวนะ หรือว่าอาจจะเก็บหุ้นไทยไว้อีกสักตัวหนึ่งก็ได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าผมมองว่าผมอ่ะอาจจะไปหาวิธีที่ทำรายได้มากขึ้นดีกว่า แล้วก็ ข้อที่ 6 ก็คือมีหุ้นปันผลที่ดีกว่านี้แน่นอน อันนี้ผมขอย้ำเลยนะ เพียงแต่ว่า ดีกว่านี้ หมายความว่าไงในแต่ละบุคคล บางคนก็มองว่า เอ้ย จะเป็นผลเยอะกว่าดี หรือว่าจะเป็นผลคงที่กว่าดี หรือว่าหุ้นปันผลที่มันเติบโตด้วยกว่าดีอะไรประมาณนี้ ซึ่งมันแล้วแต่ผลมากเอาเป็นว่าผมลงตัวที่ตัวนี้ก็แล้วกัน เพราะว่าข้อที่ 7 เงื่อนไขของชีวิตแต่ละคนนะครับ มันต่างกัน บางคนน่ะ บอกว่า ผมมาอยากได้เงิน 100,000 บาทต่อเดือนใช่ไหมบางคนก็บอกโอ้ย น้อยไปหรือเปล่า รวมเงินเฟ้อตอนนู้น 60 ปีข้าวจานละ500ประมาณนี้คือ ก็ไม่ได้จะลงทุนในนี้ตัวเดียวนะครับ ทุกคนใจเย็นๆอาจจะมีลงทุนตัวอื่นด้วย แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันไม่พอจริงๆอ่ะอย่างน้อยชีวิตผมอ่ะก็ไม่ได้อาจจะไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะนึกออกไหมแล้วก็ ต่อมาก็คือสมมุติในกรณีที่มันเหลือ ก็คือบางคนน่ะก็มีประเภทหนึ่งเหมือนกันก็บอกว่าเอ้ยแสนนึงอ่ะโอ้โหคุณจะไปทำอะไรไปถมทะเลหรือเปล่าเพราะว่าเงินก็เยอะบางคนก็บอกว่าเยอะไปบางคนก็บอกว่าน้อยไปเห็นไหมว่ามันเป็นเรื่องของปัจเจกมากๆซึ่งสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือไอ้ที่มันน้อยไปอ่ะมันไม่เป็นไรหรอก เพราะว่ายังไงเหลือมันก็ดีกว่าขาดอยู่แล้วนึกไหม ดังนั้นแล้วอ่ะถ้าเกิดว่ามันมีเงินเดือนละแสนแล้วมันเหลือก็ <laughs> ไม่เป็นไรไงแต่ว่าถ้าเกิดมันขาดอ่ะมันถึงจะเป็นไร แล้วก็เดี๋ยวตอนสุดท้ายเนี่ยนะครับเรามาดูกันว่าผมอ่ะจะรวยก่อนแก่หรือว่าแก่ก่อนรวยนั่นเองครับ เดี๋ยวผมจะมาเปิดไฟล์เซฟทุกคนดูนะอันนี้นะครับก็จะเป็นไฟล์ของชีต ที่เป็นของหุ้นปันผลนะครับคือพอดีอ่ะผมอ่ะเคยแปะไอ้ลิงก์อันนี้ไว้เรียบร้อยแล้วแหละครั้งหนึ่งเพียงแต่ว่าทีเนี้ย เหมือนผมอ่ะโดน YouTube แบนผมก็เลยขออนุญาต <laughs> ไม่แปะแล้วนะครับทุกคนเพราะว่าเหมือนทาง Google น่ะมันมองว่าผมแปะลิงก์จากภายนอกมากมั้ง มันเลยแบบมองว่าอาจจะเป็นสแปมอะไรประมาณนี้ทำให้แบบมันถูกบล็อกไป ซึ่งจะเนี่ยครับผมเริ่มโปรเจกต์มาวันที่13เดือน5แล้วก็มาครั้งนี้นะครับครั้งที่4แล้วแต่ว่าทำอ่ะประมาณ3เดือนเท่านั้นเองก็คือเดือน5แล้วก็เดือน6เดือน7ก็เห็นได้ว่าครั้งก่อนหน้านี้ครับผมได้ปันผลอ่ะประมาณ8บาทแล้วตอนนี้ก็โตแล้วเป็น12บาทก็คือเนี่ย มันโตขึ้นมานะครับประมาณ4บาทแล้วเดี๋ยวเราจะลองดูไปเรื่อยๆว่าการเติบโตของเงินปันผลอ่ะมันจะเป็นยังไงนั่นเองครับแล้วผมก็มีการบันทึกไว้นะว่าลงเงินไปเท่าไหร่หุ้นตัวอะไรซื้อราคาเท่าไหร่จำนวนเท่าไหร่แล้วนี้นะก็คือบอกด้วยนะว่า ตอนที่ผมสะสมหุ้นนี้ไปอ่ะ จำนวนหุ้นที่ผมมีอยู่อ่ะมันประมาณเท่าไหร่มันก็สามารถ assumption มาได้เอ้ยมา consumption กันได้ แล้วก็อันนี้ด้วยผมอ่ะได้มีการทำเป็นเป้าหมายไปเรียบร้อยแล้วสมมุติว่าถ้าเกิดทุกคนอ่ะลงทุนไปสัก1ล้านบาทใช่ไหม โป๊ะเห็นไหมว่าไอ้กราฟอันเนี้ยมันจะบ่งบอกเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จด้วยนะว่าต้องมีเท่าไหร่ถึงจะสำเร็จอะไรประมาณนี้ ซึ่ง ลบไปก่อน <laughs> ซึ่งถ้าเกิดว่าผมอยากได้ปันผลเดือนละแสนใช่ไหมแปลว่าปีหนึ่ง12เดือนผมก็ต้องได้ปันผลปีละ1.2 ล้าน ซึ่งผลตอบแทนที่คาดหวังครับอยู่ที่ประมาณ 6% ซึ่ง 6% อันเนี้ยมันมาจากค่าเฉลี่ยของหุ้น Realty Income อันเนี้ย 6% ต่อปี ซึ่งอาจจะน้อยกว่าหรือมากกว่าก็ได้นะโดยเฉลี่ยรวมกับการเติบโตของราคาหุ้นด้วยซึ่งผมก็มองว่ามันอาจจะสูงกว่านี้ได้สักนิดนึงอ่ะประมาณ 7% น่ะอาจจะพอได้อยู่ แล้วก็เงินที่ต้องหาครับเป็นเงินต้นอ่ะถ้าเกิดได้ผลตอบแทน 6% ใช่ไหมก็ต้องเก็บเงินประมาณ20ล้านซึ่งผมมองไว้ว่าคนเราอ่ะจะเก็บเงินก้อนนี้ได้อ่ะทำงานประจำอ่ะมันไม่เพียงพอหรอกดังนั้นแล้วอ่ะผมก็เลยว่าจะลง DCA ตรงนี้แหละแล้วก็ไปหาทำลงทุนอย่างอื่นต่อดีกว่าอย่างเช่นทำธุรกิจส่วนตัวแล้วก็มีการวางระบบเทรดอะไรของผมมาเรียบร้อยแล้วแหละแล้วก็มีการเทรดนู่นนี่นั่นผมไปด้วย ดังนั้นแล้วอ่ะก็เลยคิดว่า การที่เราเก็บเงินอะ DCA เงี้ยก็ถือว่าดีแหละเพราะว่ามันเป็นการฝึกวินัยด้วยแล้วก็พออายุยังน้อยอะดอกเบี้ยทุกต้นอะมันยังพอทำงานได้อยู่แล้วก็มีการกินเป็นผลอะไรพวกเนี้ยไปได้ซึ่งถ้าเกิดว่าอยากจะสำเร็จจริงๆอะผมว่ายังไงอะมันก็ต้องทำพวกธุรกิจเสริม ทำอาชีพเสริมอะไรประมาณนี้เพราะว่าไม่งั้นเงินต้น20ล้านอะมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะท้าทายหรือจริงนั่นเองครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับเดือนที่4สำหรับภารกิจก่อนอายุ60ปีต้องมีเงินเกษียณเดือนละ 100,000 บาทให้ได้เลยยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีความผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยณที่นี้ไว้ด้วยเอาไว้เจอกันใหม่นะครับเดือนหน้าครั้งที่5แล้วยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับไว้เจอกันครับ